สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรื่องมือเปล่านะครับนะเรื่องกลับมาที่เรื่องมวยจีนอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง นำเสนอเทคนิคนะครับ บางส่วนของ มวยตั๊กแตนนะครับมวยตั๊กแตนที่ผมเคยเรียนมานะครับนะ โอเคจะนกประมาณเลยอ่า จะนั่งตั้งตั้งการเลยเอา ลองรัวรักษาหมัดเลยนะรักษาหมัดหนึ่งสองสาม เออเออโอเค เอาอันนี้นะเอาเอา อย่าอย่าไม่เอาแน่นะผมก็กลัวเจ็บเหมือนกันเอาเอาตัวเนี่ยเอาก้าวมาถึงตัวแล้วกัน อ่าโอเคนะ เอาแบบคนแบบเป็นเลยเนาะ ตั้งการได้เลย อ่าโอเค เรามาดูนะครับว่ามันมันมันถ้าเจอลักษณะแบบนี้ มันจะพอใช้ออกได้ไหมเพราะว่าส่วนมากคนจะชินกับเวลาเห็นการสาธิตมวยจีนเนาะจะชินกับลักษณะแบบนี้คืออ่ะต่อยมาปุ๊บ ใช่ไหม หรือว่าต่อยมาปุ๊บแล้วก็ แต่บางคนมันก็ว่าเอ้ยเขาเขา มันไม่ได้หรอกใช่ไหมผมผมเคยโดนนะบางคนมันก็ว่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้ามันเร็วๆรัวๆอย่างเงี้ย เทคนิคอันไหนที่มันพอจะดึงออกมาใช้ได้บ้างนะแต่โอเคนะครับมันก็ยังฟรีได้ไม่เต็มร้อยนะเพราะเนื่องจากพื้นที่จำกัดเนาะในการถ่ายของผมเนี่ยครับนะ แล้วก็อาจจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะยังไงผมผมก็ยังไม่อยากเจ็บตัวนะถ้ามันพลาดได้มาเนี่ยนะแต่แค่ทำให้ดูว่าถ้ามันรัวๆแบบนี้เร็วๆแบบนี้ มันได้หรือเปล่านะครับ โอเค จะจะจะซ้ายก่อนขวาก่อนก็ได้นะแต่ขอสักสามสี่ห้าก็ได้แล้วแต่ อ่าโอเคนะครับอีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะ อ่าแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าเพราะว่าผมรู้ว่าทิศทางมาทางไหนนะ ต่อให้เขารัวยังไงก็ตามมันก็คือ มันก็ทิศทางตรงอะนะ แต่แต่คือเราเรากำหนดแค่นี้ก่อนนะครับลองดูว่าถ้ามันเร็วๆอ่ะ เร็วๆรัวๆมันได้ไหม นะครับมันได้ไหม โอเคผมจะใช้อีกรอบหนึ่งนะถามว่า เลิกลบภาพจากในหนังนะครับว่าการตั้งท่าสวยๆนะมันมันทำได้ไหมถามว่ามันทำได้ก็ก็คงได้นะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ถ้าเวลา free sparring กันแบบจริงๆอะนะ ผมก็ตั้งการปกติแหละนะแต่ให้อยู่ภายใน หลักการของมวยที่ที่ผมเรียนมานะสมมติผมจะผมใช้ตั้งกระแตเนี่ยผมไอ้ตั้งตั้งตั้งแบบการปกติแบบการมวยนี่แหละ ครับ อ่านะครับผมใช้การเบียดเข้าหา นะผมใช้การเบียดเข้าหา คือหมัดมันมาเนี่ย อาจจะช้าหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามรัวหนึ่งสองทำดูนะ ผมกันแล้ว อ่าผมเข้าหาตัวเองนะครับนะผมเข้าหา โดยการใช้ต้นแขนเบียดเข้าไป เพื่ออะไรเพราะว่าถ้าผม สมมติสมมติจะนกรวมมาเรื่อยๆแล้วผมปัดอย่างเดียว เดี๋ยวยังไงสักหมัดมันก็ต้องโดนแน่นอนอ่ะเพราะผมไม่สามารถปัดได้ตลอดหรอกเชื่อดินะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องพยายามทำก็คือ พยายามลดจำนวนอ่ะหมัดของมันให้มันเหลือน้อยที่สุดนะจากที่มันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็รับเรื่อยๆอย่างเงี้ยตายยังไงก็โดนสักดอกนึงแน่นะครับเพราะนั้นแทนที่เขามาหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยผมต้องพยายามตัดให้มัน เหลือแค่เหลือแค่นี้เข้าใจไหม นะครับ ทำลายวงจรเขาอะทำลายวงจรการการเคลื่อนที่ของเขา นะถ้าเราเร็วพอนะหรือว่าเราเราคล่องพอ อ่ะเดี๋ยว ดูเลยเออนั่นแหละเอาประมาณนี้เลยจะนก นะ ผมเข้านะสังเกตนะผมบล็อกทุกอย่าง นะ ส่วนจะทำอะไรต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะจู่โจมกลับยังไงก็ว่ากันนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับนะแต่โอเคชีวิตจริงเนี่ยบางทีมัน หลายทิศทางนะครับแต่ถามว่าผมก็ไม่ได้ยืนโง่ รับอย่างเดียวนะ นะครับนะผมก็ไม่ได้มาตั้งยืนตั้งรับอย่างเดียวอ่ะใช่ไหม ผมก็ต้องมีการจู่โจมมีการป้องกันนะครับนะมันมีเทคนิคของมัน มันเลยต้องฝึกเข้าคู่นะครับ มันมันไม่มีใครมายืนโง่ๆแบบ ปั๊บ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  อ่าเข้าใจนะเข้าใจที่ผมพยายามจะสื่อนะนะครับ ฝึกก็คือฝึกเนาะใช้จริงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การเข้าคู่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะ โอเคใหม่ๆ เวลาฝึกอ่ะ ไอเนี้ยพวกนี้มันคือการสาธิตนะครับนะการแสดงเทคนิคให้ดูนะ แล้วบางคนถามว่าเฮ้ยเอาอย่างงี้จับได้เหรอแน่จริงแน่ใจจับได้ป่ะ ถามว่าถ้าจับไม่ได้ก็ไม่ต้องจับครับเทคนิคมันไม่ได้มีเทคนิคเดียว ไปดูมวยอะไรก็ได้ผมถามว่ามวยไทยมันมีเทคนิคบังอย่างเดียวเหรอ มันมันบังอย่างนี้อย่างเดียวเหรอหรือเปล่า มันก็มีหลายแบบใช่ไหมมันก็มีตบหมัด บังศอกมันก็มีหลายอย่างไงอันไหนใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ครับตามสถานการณ์ใช่ไหมถ้ามาเร็วๆเนี่ย ผมจับ เนี่ยผมจับทันไหมถ้ามันจับทันก็ทันไง แต่ถ้ามันจับไม่ทันก็ ก็ไม่ต้องจับ นะครับของง่ายๆอ่ะผมว่ามัน มันมันน่าจะเข้าใจกันง่ายๆนะมันไม่น่าจะพูดอะไรมากนะครับนะแต่ก็โอเคนะเขาไปเห็นจากสื่อที่มัน นะโดนถลุงกันซะยับเลยอ่ะเมืองจีนนะนะมันก็มันก็โทษเขาไม่ได้นะครับนะ เนาะ ไอ้ผมก็ต้องยอมรับตรงจุดนี้นะ ถามว่าเทคนิคโอเคถ้าผมจะจับ แบบเนี้ยเขาบอกบางคนเขาบอกว่าแม่ปุ๊บตะกแตนโอ้โหแม่งจับได้เลยแต่บอกเอ้ยของจริง มาเร็วปุ๊บจับไม่ทันหรอก ถามว่าโอเคสมมุติถ้าผมจริงๆมันกำหนดไม่ได้นะผมจะมาบอกเฮ้ยผมจะมารอว่าเดี๋ยวผมจะรอจับเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้นะครับถ้าเราจ้องจะทำอะไรสักอย่างไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตามสภาพ รวมๆมาปุ๊บ ถ้ามัน จับไม่ได้ก็ไม่ต้องจับผมก็ปัด ใช่ไหมแต่ถ้าจังหวะมันมาแล้วมัน มันจับได้ผมก็ผมก็ต้องผมก็มันก็จับได้อะ พอจับได้มันก็ต้องเข้าเทคนิคต่อของเราจะทำอะไรต่อ ครับอาจจะลองมาดูเทคนิคของมันสักอย่างหนึงนะของไอ้มวยตั๊กแตนตัวนี้ที่ผมเรียนนะครับนะตั๊กแตนแขนเหล็กตัวนี้นะครับนะ ว่าถ้ามันป้องกันได้แล้ว หรือจับได้แล้วเนี่ยมันสามารถทำอะไรต่อได้บ้างอ่าอย่างเช่นถ้ามาผมอาจจะเข้าใช่ไหมเสร็จแล้วช่องว่างมีผมอาจจะตีศอก อ่าทำไมนะครับ มา เข้านะสังเกตมันใกล้นะ ใกล้มากแต่ผมปลอดภัยกว่าอยู่ระยะห่างนะ แบบนี้พอลักษณะแบบนี้ผมทำไง ในท่านี้ครับการใช้ศอก ศอกสั้นนะกระแทกไปเลยตั้ง นะเดี๋ยวอีกรอบนึงนะ มาผมเข้าละนะ เพราะว่าคนมันจะเขาจะสังเกตอย่างนึงนะ คนส่วนมากเล็งที่หน้า ครับ ผมแค่เปลี่ยนตำแหน่งตัวเอง เพราะผมรู้ว่าต่อให้หมัดมันรัวมาเร็วแค่ไหนยังไงก็ตามเขาเล็งที่หน้านะโดยเฉพาะคนที่เป็นอ่ะมันเล็งที่หน้าก่อนเพราะฉะนั้นผมก็แค่สกัดมือเขา แล้วมุดตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่คนมันไม่เคยชินอ่ะ คนมันไม่ชินอ่ะอยู่ๆมันเนี้ยการเนี้ยแล้วอยู่ มันลงไปอยู่ข้างล่างอ่ะ ผมทำเพราะว่าความชัวร์ของผมไงผมรู้สึกว่าถ้าผมไปยืมรับตรงๆเนี้ยไม่ชัวร์ว่ะ อาจจะมีหลุดเข้ามาโดนก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อผมสกัดได้หนึ่งครั้งแล้วผมเข้า นะแล้วผมก็ใช้เทคนิคของตั๊กแตนเช่นการตีศอก อย่าว่าไม่เจ็บนะบางคนบอกเฮ้ยเจ็บเหรอ อย่าได้อย่าลองนะครับผมบอกนะ ศอกสั้นเนี่ยกระแทกเข้าไปเนี่ย ต่อให้ไม่ร่วงนะ มันส่งผลอยู่นะครับถ้ากระแทกเข้าไปเขาอาจจะจุกสะดุ้ง เดี๋ยวมันก็ เปิดช่องว่างให้เรา ทำอย่างอื่นต่อเช่นตีด้วยมือตะกแตน ต่อยการต่อยมันก็มีนะ บางคนบอกเฮ้ยมาทำทำไมอย่างนี้ มันเจ็บเหรอ ฮุกเขาเลยไม่แรงกว่าถามมันก็แรงกว่าก็ได้ก็ได้ก็แล้วแต่นะแต่ถามว่าแบบนี้มันเจ็บเหรอ กูรอเคาะเคาะเคาะกรามตัวเองอ่ะเนี่ยทำมืออย่างเงี้ย เอาลองเคาะดูเบาๆอ่ะค้างก็ได้นะ กับการนั้นเนี่ยนะอืมเนี่ยลองดู <laughs> คุยรู้มันมันเจ็บไม่เจ็บโอเคมันอาจจะไม่แรงเหมือนอัปเปอร์คัตปั้งหรือ แต่ที่เขาทำเพราะว่ามันก็มีเหตุผลของเขาอะนะ เหตุผลนี่เพราะว่ามันเทคนิคแต่ละอย่างมันต้องเชื่อมต่อกันอะ ครับมันต้องไปด้วยกันอะฟูไปด้วยกันได้นะ มันต้องไปด้วยกันได้ อย่างมาปุ๊บเนี่ย ผมเข้าใช่ไหมถ้าอยู่อยู่อย่างเงี้ย ผมจะต้องเสียเวลาเพื่ออัปเปอร์คัต ให้มันมีแรงผมไม่อะผมใช้หลักการของตั๊กแตนการดีดใช่ไหมมืออยู่อย่างเงี้ยแล้วอ่ะ ผมก็ดีดขึ้นคางปั้ง อย่าบอกว่าไม่แรงนะถ้าโดนคางเนี่ยผมถามหน่อย เออลองดูแหละคุณลองมืออะไรเงี้ยแล้วลองดีดดู เคาะเอาเบาดูก็ได้แล้วคุณจะรู้ โอเคมันอาจจะไม่แรงเท่า อัปเปอร์คัต แต่ผมเชื่อแล้วว่าไอ้ดอกเนี้ยถ้าเข้าคางอ่ะ มัน มันทำมันทำให้ผมมีจังหวะที่ทำอย่างอื่นต่อได้อีก นะครับนะแต่เราดูใหม่นะ คือเทคนิคมันต้องเรียนให้รู้ให้หมดก่อนนะแล้วฝึกฝึกตาม step ก่อนให้ได้ก่อนทีละอย่างก่อนจับ กันใช่ไหมกันเกี่ยว อะไรพวกนี้ต้องทำให้คล่องให้ได้ก่อน แล้วเวลาฟรีเนี่ยมันถึงจะเป็นการพิสูจน์ว่าไอ้ที่ที่คุณเรียนมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเหมือนเราออกไปขับรถบนถนนจริงอ่ะ มันไม่ใช่การฝึกขับในสนามละใช่ไหมทีเนี้ยสิ่งที่คุณเรียนมาทั้งหมดอ่ะคุณต้องพยายามเอาออกมาใช้ละแก้ไขสถานการณ์อาจจะนอกรวมเหมือนเดิมเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้านะ อันนี้มันเริ่มใกล้ถึงความจริงแล้วคือมาละ นะ ผมก็คงต้อง นะ ส่วนมากนะครับเทคนิคที่เราชำนาญที่สุดอะมันจะออกมา มันมีสูตรมีสิบอย่างใช่ไหมมันไม่มีทางใช้ได้หมดครบสิบอย่างหรอกในการต่อสู้ครั้งเดียวใช่ผมเถอะ นะอย่างผมใช้อะไรบ่อยๆอ่ะแล้วผมรู้สึกผมชำนาญมันอ่ะ ผมก็จะใช้อันนั้นแหละ ผมถนัดในการเอาแขนเข้า สกัด ผมถนัดในการ เปลี่ยนตำแหน่งเข้าหาผมก็จะใช้อย่างนั้นอ่ะ เพราะมันถนัดสุดไง ก็เหมือนนักมวยอ่ะถนัดศอกถนัดเตะมันก็ใช้สิ่งที่เขาถนัดอ่ะ ผมไม่มีหรอกไม่ต้องโอ้โหเดี๋ยว กูต้องใช้เทคนิคที่หนึ่ง เดี๋ยวมานี่กูต้องใช้เทคนิคที่สอง ตาคิดอย่างนั้นไม่ทันครับตายนะ ต้องให้มันเป็นสัญชาตญาณนะ อะไรมาก่อน ทำสิ่งนั้น เร็วๆเร็วๆ ประมาณไหนนะประมาณนี้โอเค ผมถนัดอย่างเงี้ยผมเสียบเข้าไป นะ ทำ ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับแต่มันต้องฝึกนะโอเคครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปประมาณแค่นี้โอเคครับสวัสดีครับ